สวัสดีครับคุณครูปลายทางและก็นักเรียนปลายทางทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเจอกันอีกแล้วนะครับในการเรียนภาษาเขมรออนไลน์นะครับ อันดับแรกนะครับครูขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับคุณครูชื่อว่านายกฤษณภูมิเกตอินนะครับเป็นครูสอนภาษาเขมรโรงเรียนสิรินธรนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนในหัวข้อเรื่อง เอ่อ การอยู่ในภัตตาคารนะครับหรือการไปกินข้าวอยู่ที่โภชนียทานนะครับเป็นต้นนะครับเดี๋ยวถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนักเรียนเดี๋ยวครูก็จะขอนำเข้าสู่บทเรียนเลยนะครับ อานะครับผมสำหรับภาษาเขมรนะครับในหัวข้อนี้จะเรียกว่าเนโภชนียทานเนโภชนียทานนะครับนักเรียนสามารถนักเรียนแล้วก็คุณครูสามารถอ่านอักษร ที่เป็นอักษรภาษาอังกฤษได้ครับหรือที่เราเรียกว่าสัทศาสตร์นั่นเองนะครับซึ่งคุณครูได้เอามากำกับเสียงของภาษาเขมรเอาไว้นะครับคุณครูสามารถพานักเรียนอ่านได้โดยที่เสียงก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับเจ้าของภาษาค่อนข้างมากนะครับอีกครั้งนะครับเนโภชนียทาน เนโภชนียทาน เนโภชนียทานหมายถึง ในร้านอาหารนะครับหรือในภัตตาคารก็ได้นะครับ นะครับผมอ่าลำดับต่อไปนะครับนักเรียนจะเห็นรูปใช่ไหมครับ รูปที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะครับก็จะมีเมนูอาหารต่างๆนะครับผมอ่าในส่วนนี้นะครับในภาษาเขมรเรียกว่า ตารางมโหบอาหารตารางมโหบอาหารหรือเมนูก็ได้นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่าในนักเรียนในสำหรับรูปภาพนักเรียนชอบแกงอะไรบ้างครับแต่ในส่วนตัวของครูเนี่ยครูจะชอบแกงมัสมั่นนะครับเพราะว่ามันมันดีแล้วก็มันมีมะพร้าวเยอะนะครับ ลำดับครับสำหรับที่เมื่อกี้สักครู่ที่ผ่านมานะครับครูได้พูดถึงว่าสำหรับในส่วนตัวครูเนี่ยครูชอบแกงมัสมั่นนะครับอ่า สำหรับแกงเนี่ยก็มีความหมายในภาษาเขมรเช่นกันครับผมแกงในภาษาเขมรพูดว่าสำลอสำลอนะครับผมอ่านะครับนักเรียนมาดูที่สไลด์ต่อไปนะครับสไลด์ต่อไปในหน้านี้นะครับจะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะครับชื่อว่าอ่านว่าโภชนียทาน โภชนียทาน โภชนียทานนะครับเดี๋ยวนักเรียนแล้วก็คุณครูปลายทางอ่านไปพร้อมกันนะครับโภชนียทาน โภชนียทานนะครับก็คือเป็นหรือเราจะสามารถแปลเป็นภาษาไทยที่อีกคำหนึ่งก็คือว่าภัตตาคารนั่นเองนะครับ สำหรับนักเรียนคนไหนจะไปประเทศกัมพูชานะครับหรือคุณครูปลายทางก็ดีนะครับจะไปประเทศกัมพูชาก็สามารถบอกอาระคนขับรถได้ครับว่าคุณครูจะไปภัตตาคารหรือจะไปโภชนียฐานខ្ញុំចង់ទៅភោជនីយដ្ឋានខ្ញុំចង់ទៅភោជនីយដ្ឋានเตอเนี่ยครับจะออกเสียงว่าเตอ เตอนะครับจะไม่ว่าเตานะถ้าเกิดนักเรียนออกเสียงว่าเตาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้เรียนเข้าใจว่าลักษณะการออกเสียงเช่นนี้มันจะเป็นเสียงที่อยู่ในเขมรถิ่นไทยของเราดังนั้นนะครับการออกเสียงภาษาเขมรจะต้องออกเสียงให้ได้ให้แยกได้ว่าสระเสียงเดี่ยวสระเสียงผสมนะครับเพื่อที่จะทำให้คุณครูปลายทางแล้วก็นักเรียนได้ มองเห็นถึงความแตกต่างของระหว่างภาษาทั้งสองถิ่นนะครับอ่านะครับลำดับต่อไปเรามาดูที่สไลด์ต่อไปนะครับในสไลด์ตรงนี้นะครับครูจะพานักเรียนเข้าสู่บทสนทนานะครับบทสนทนานะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่ากาซอนตเนีย กาซอนตเนียอีกครั้งนะครับกาซอนตเนียนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เรียนฟังก่อนรอบแรกนะครับว่าลักษณะการอ่านภาษาเขมรเนี่ยอ่านเป็นเช่นไรนะครับ នៅភោជនីយដ្ឋាន នារី ភោជនីយដ្ឋាននេះមានមនុស្សចូលមកទទួលទានអាហារច្រើនណាស់นะครับอีกครั้งนะครับเดี๋ยวครูจะอ่านช้าๆดีกว่าเนาะนะครับนารี ភោជនីយដ្ឋាននេះ មានមនុស្សចូលមកទទួលទានអាហារច្រើនណាស់นะครับต่อไป សុក ភោជនីយដ្ឋាននេះជាភោជនីយដ្ឋានល្បីឈ្មោះបំផុតនៅក្រុងភ្នំពេញ อ่าต่อไปนะครับ បងប្អូនយកតារាងម្ហូបអាហារមកមកឲ្យបន្តិច นะครับนารีนะครับខ្ញុំចូលចិត្តទទួលទានបង្កងខ្ញុំចូលចិត្តទទួលទានបង្កងนะครับ จะเห็นได้ว่า คุณนารีเนี่ยชอบกินกุ้งนะครับกุ้งที่มีขนาดใหญ่นะครับผมอ่านะครับเรียนมาดูต่อไปนะครับบทสนทนาต่อไปนะครับก็คือ យកបង្កងឆាមួយចាន យកបង្កងឆាមួយចានហើយសុំបាយផង ហើយសុំបាយផងนะครับ ส่วนบอยนะครับบอยต่อไปนะครับก็คือ អញ្ជើញកុម្ម៉ង់ភេសជ្ជៈអ្វីដែរ អញ្ជើញកុម្ម៉ង់ភេសជ្ជៈអ្វីដែរนะครับសុកខ្ញុំសូមទឹកក្រូចកូកាកូឡាមួយដបខ្ញុំសូមទឹកក្រូចកូកាកូឡាមួយដបนะครับសុកខ្ញុំយកទឹកកកផងខ្ញុំយកទឹកកកផង ខ្ញុំយកទឹកកកផងนะครับសុកម្ហូបឆ្ងាញ់ទេនារី ម្ហូបឆ្ងាញ់ទេនារី នារី ឆ្ងាញ់ណាស់ នារីឆ្ងាញ់ណាស់เมื่อกี้นะครับที่ครูบอกว่านารีที่นารีตอบว่าឆ្ងាញ់ណាស់ ชงนะนะครับจริงๆในภาษาเขมรสุรินทร์เรานี่นะครับจริงๆสามารถที่จะพูดได้นะครับแล้วก็บูรณาการทำให้เป็นเสียงที่เป็น standard มากขึ้นได้นะครับจากคำว่าจะไงนะก็เป็นชชงนะแทนนะครับผมในลักษณะเช่นนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าภาษาเขมรเริ่มมีการออกเสียงที่แตกต่างจากภาษาไทยเราแล้วนะครับเขมรถิ่นไทยของเราแล้วนะครับดังนั้นต่อไปนะครับเรามาดูที่รูปภาพต่อไปนะครับเป็นรูปภาพของของใครนะครับนักเรียนนะครับอ่าในส่วนนี้จะเป็นรูปภาพของครูเองนะครับ อ่ารูปภาพของครูกำลังกินอะไรเอ่ยคุณกินชาครูกินชาไข่มุกนะครับอ่าครูจะบอกว่าครูกินชาไข่มุกอร่อยมากนะครับครูก็จะพูดว่าខ្ញុំញ៉ាំតែឆ្ងាញ់ណាស់ខ្ញុំញ៉ាំតែឆ្ងាញ់ណាស់จริงๆแต่นี่แปลว่าชานะครับแต่ทีนี้ชาไข่มุกก็บอกว่าแต่ตึกดอกโกนะครับอ่า อีกครั้งนะครับខ្ញុំញ៉ាំតែទឹកដោះគោឆ្ងាញ់ណាស់ แต่ลักษณะของแต่ទឹកដោះគោเนี่ยเมื่อมันเอาชาเขียวผสมกับน้ำนมเนี่ย มันจะเป็นสีเขียวนะครับดังนั้นมันจะไม่เหมือนในรูปภาพนะครับแต่ให้นักเรียนเข้าใจนะว่าถ้าเกิดครูจะบอกว่าครูกินน้ำชาเขียวอร่อยมากครูจะบอกเลยว่าខ្ញុំញ៉ាំតែទឹកដោះគោឆ្ងាញ់ណាស់โอเคนะครับ ในบทต่อไปนะครับในสไลด์ตรงนี้นะครับจะเป็นสไลด์ที่ครูจะพานักเรียนอ่านนะครับผมอ่านเพื่อที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวข้องกับ รูปแบบการสนทนาของภาษาเขมรนะครับที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์จำลองที่อยู่ที่ภัตตาคารหรือร้านอาหารนะครับ มันจะเป็นในส่วนที่ทำให้นักเรียนสามารถไปสั่งอาหารได้นะครับหรือไม่ก็สามารถเข้าใจในบริบทของภัตตาคารได้นะครับ อ่านเรียนมาดูพร้อมกันนะครับ นักเรียนอาจจะอ่านที่ตัวสัทศาสตร์ก็ได้นะครับหรือจะอ่านที่ตัวภาษาเขมรก็ได้นะครับเรียนมาดูนะครับ นารีนะครับเนี่ยนะครับนารี โภชนียทานนี้เมียนมนุษย์เจเมียนมนุษย์โจลนะครับนารี โภชนียทานนี้เมียนมนุษย์โจล สาเหตุที่ครูไม่สามารถทำให้ประโยคนี้มันต่อกันได้นะครับอันเนื่องมาจากที่ ตัวสัทศาสตร์ของครูเนี่ยมันยาวเกินไปนะครับมันทำให้ ไม่สามารถที่จะเติมให้มันเต็มได้นะครับแต่ว่ามันอยู่ที่สไลด์ต่อไปนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเรามาเรียนรู้ที่จะอ่านกันก่อนนะครับในการออกเสียงก่อนนะครับอ่านะครับนารี โภชนียทานนี้เมียนมนุษย์โจลนะครับอีกครั้งนะครับโภชนียทานนี้เมียนมนุษย์โจลหมายถึงร้านอาหารนี้มีคนเข้านะครับมาดูนะครับนารีนารีเป็นใครครับผมนารีคือชื่อของคนนะครับอ่ามาดูที่คำว่าโภชนียทานโภชนียทานหมายถึง โรงเอาร้านอาหารหรือภัตตาคารก็ได้นะครับ นี่หมายถึงนี้ เมียนหมายถึงมี มนุษย์หมายถึงคนโจลหมายถึงเข้านะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าคำมันจะแตกต่างจากภาษาไทยเรานะครับภาษาเขมรถิ่นไทยเราเหมือนคำว่ามนุษย์ถ้าเป็นเขมรถิ่นไทยเราจะใช้ว่ามนุษย์นะครับนี่คือลักษณะของความแตกต่างของด้านภาษานะครับนักเรียนมาดูต่อที่ประโยคต่อไปนะครับก็คือก็คือจริงๆมันต่อจากประโยคข้างต้นเมื่อกี้นี่แหละครับแต่ว่า ดังที่ครูได้บอกข้างต้นว่ามันไม่สามารถต่อกันได้เนื่องจากมันยาวมากนะครับอ่ามาดูต่อนะครับโมกโตตูลโมกโตตูลเตียนอาหาจรานนะอีกครั้งนะครับโมกโตตูลเตียนอาหาจรานนะนะครับอ่ามาดูที่ตัวสัตศาสตร์นะครับโมกโตตูลเตียนโมกโตตูลเตียน อาหาจรานนะ โมกโตตูลเตียนอาหาจรานนะนะครับก็แปลว่ามารับประทานอาหารเยอะมากนะครับผมอ่า ในภาษาเขมรเนี่ยจะไม่ออกเสียงรอเรือใช่ไหมครับดังที่มีคุณครูหลายท่านสอนไปครั้งตอนแรกนี่ว่ารอเรือในภาษาเขมรจะไม่ออกเสียงดังนั้นเราจะไม่ออกเสียงว่าเป็นอาหาร อาหารเราจะไม่ออกเสียงในลักษณะเช่นนี้แต่เราจะออกเสียงแค่ว่าอาหา อาหา อาหาแค่นั้นนะครับเหมือนกับเลขสองเหมือนกันนะครับถ้านักเรียนได้เรียนในการ ในส่วนของจำนวนนับเนี่ยเลขสองจะไม่ออกเสียงเป็นปีร ปีรเราจะไม่เน้นที่ตัวพยัญชนะท้ายหรือพยัญชนะสะกดนะครับโดยเราจะไม่เน้นในการออกเสียงดังนั้นการออกเสียงก็จะเป็นแค่ปี ปี ปีเป็นต้นนะครับ อ่าเรามาดูต่อนะครับอ่าประโยคต่อไปนะครับก็จะเป็นการสนทนาของศกเนี่ยนะครับอ่า โภชนียทานนี้ เจียโภชนียทาน โภชนียทานนี้เจียโภชนียทานนะครับอีกครั้งนะครับนักเรียนหลับตาแล้วก็พูดตามครูครับผมโภชนียทานนี้เจียโภชนียทาน นะครับแปลว่าร้านอาหารนี้เป็นร้านอาหารอีกครั้งนะครับร้านอาหารนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ល្បីឈ្មោះបំផុតនៅក្រុងភ្នំពេញល្បីឈ្មោះបំផុតនៅក្រុងភ្នំពេញอีกครั้งนะครับល្បីឈ្មោះបំផុតនៅក្រុងភ្នំពេញ นะครับល្បីល្បីก็คือหมายถึงว่าการโด่งดังนะครับเมื่อมันมีឈ្មោះมาตามหลังเนี่ยจะแสดงเห็นว่ามีชื่อเสียงนะครับผมอ่านะครับល្បីឈ្មោះหมายถึงมีชื่อเสียงបំផុតបំផុតหมายถึงที่สุดนะครับ នៅ แปลว่าในนะครับกรงหมายถึงกรุงนะครับหรือเป็นเมืองนั่นเองนะครับพนมเปญนะครับเอาเสียงว่าพนมเปญ พนมเปญนะครับเราจะไม่ออกเสียงว่าพนมปึงอะไรในลักษณะจะไม่ออกเสียงประมาณนี้นะครับให้ออกเสียงว่าพนมเปญ พนมเปญนะครับผมนะครับก็จะเป็นสไลด์ที่เป็นประโยคที่บอกว่าโอนโอนโยกตารางมโหบอาหารหมกอ้อยบันเตกนะครับโอนโอนโยกตารางมโหบอาหารหมกอ้อยบันเตกนะครับในลักษณะการออกเสียงเช่นนี้นะครับก็จะเห็นว่าโอนโอนนะครับโอนโอนหมายถึงน้องๆนั่นเองนะครับโอนอ่าខ្ញុំមានប្អូនពីរនាក់ฉันมีน้องสองคนนะครับอ่าโอนโอนโยกตารางมโหบอาหารหมกอ้อยบันเตกแปลว่า น้องๆนำเมนูนะครับหรือนางหรือนำอ่าเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยอ่าครูเริ่มลืมภาษาไทยแล้ว นำรายการอาหารนะครับมาให้ดูหน่อยนั่นเองนะครับผมอ่าอีกครั้งนะครับปนปโอนโยกตารางมหบอาหารหมกอ้อยบันเตก ปนปโอนโยกตารางอาหบอ๋อโยกตารางมหบอาหารหมกอ้อยบันเตกนะครับผมจะเห็นได้ว่าเขาบอกว่าให้น้องๆเนี่ยเอาน้องๆหรือที่เราเรียก คนเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย พนักงานในร้านอาหารนะครับเอารายการอาหารมาให้หน่อยก็คือเขาจะเลือกอาหารกินนั่นเองนะครับอ่ามาดูต่อนะครับ ส่วนนารีนี่จะบอกว่า ก็เลยบอกพ่อว่าหรือบอกคุณสกว่าខ្ញុំចូលចិត្តទទួលទានបង្កងខ្ញុំចូលចិត្តទទួលទានបង្កងนะครับแปลว่านารีเนี่ยชอบรับประทานกุ้งนะครับนารีชอบรับประทานกุ้งนะครับก็คือ นารีเนี่ยครับนารีตัวสัตศาสตร์นะครับนารีខ្ញុំចូលចិត្តចូលចិត្តទទួលទានទទួលទានបង្កងนะครับผมอ่านะครับแปลว่าฉันชอบกินกุ้งนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับซอกก็จะบอกว่าយកបង្កងឆាមួយចានយកបង្កងឆាមួយចានហើយសុំបាយផងนะครับយកបង្កងឆាមួយចានហើយសុំបាយផងนะครับนักเรียนมาดูนะครับ ซอกนะครับนี่คือซอกก็คือเป็นคนพูดนะครับយកបង្កងឆាមួយចានนี่คือจานนะครับហើយសុំបាយផងហើយសុំបាយផងนะครับ นะครับนักเรียนมาดูนะครับว่าคำที่มันเหมือนลักษณะคล้ายภาษาบ้านเรานะครับก็คือจะมีคำว่า โยก โยกภาษาเขมรชื่อว่ายัวนะครับอ่า ชาไม่เหมือนนะครับมวยอ่ามวย เขมรเสียงว่ามวยแต่ภาษาเขมรถิ่นไทยเสียงว่ามวย นะครับต่อไป คำว่าเฮย เฮยเนี่ยต้องเสียงว่าเฮย เฮย เฮยนะครับอ่าบายคือบายนั่นเองนะครับผม สไลด์ต่อไปนะครับเรามาดูที่ ในส่วนของการสั่งเครื่องดื่มบ้างนะครับก็คือเพสเจีย เพสเจีย เพสเจียนะครับก็คือเภสัชก็คือยานั่นเองนะครับผมอ่าเภสัชเจียก็คือเครื่องดื่มนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ บอยนะครับก็คือบอยก็คือจะเป็นพนักงานที่ที่อยู่ในร้านนะครับก็คือ จะมารับอาหารนะครับหรือจะถามนะครับก็จะถามว่า អញ្ជើញកុម្ម៉ង់ភេសជ្ជៈអ្វីដែរអញ្ជើញកុម្ម៉ង់ភេសជ្ជៈអ្វីដែរ ถามง่ายๆคือว่าเชิญสั่งเครื่องดื่มด้วยครับนะครับหรือเชิญสั่งเครื่องดื่มอะไรครับประมาณนั้นนะครับผม ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นซกเหมือนเดิมนะครับก็จะถามว่า ខ្ញុំសូមទឹកក្រូចកូកាកូឡាមួយដបนะครับខ្ញុំសូមទឹកក្រូចកូកាកូឡាមួយដបอีกครั้งนะครับខ្ញុំសូមទឹកក្រូចកូកាកូឡាមួយដបนะครับខ្ញុំសូមเนี่ยหมายถึงว่าฉันขอ หรือได้โปรดนำสิ่งนี้มาให้ฉันได้ไหมนะครับอ่า ตึกโกรยตึกโกรยแปลว่าตึกเนี่ยหมายถึงน้ำตักมันจะออกเสียงว่าตัก ตัดออกในลักษณะเช่นนี้นะครับอ่าตะโกรยเนี่ยหมายถึงน้ำส้ม น้ำส้มนะครับอาจำไว้นะน้ำส้มนะครับโกกาโกลาโกกาโกลาหมายถึงว่าโคกนั่นเองนะครับตึกกรูตึกโกรยโกกาโกลาหมายถึงน้ำอัดลมที่เป็นโคกนั่นเองนะครับผม มวยนะครับมวยคือการระบุว่ารับเพียงแค่จำนวนนะครับอ่าดอบหมายถึงขวดนะครับดอบ ดอบหมายถึงขวดนะครับแปลว่าខ្ញុំសូមទឹកក្រូចកូកាកូឡាមួយដបខ្ញុំសូមទឹកក្រូចកូកាកូឡាមួយដបนะครับแสดงว่าแปลว่าฉันเอาน้ำส้มโคคาโคล่าหนึ่งขวดหรือฉันเอาน้ำโค้กหนึ่งขวดนะครับกอก็คือการแข็งตัว ดังนั้นแปลว่าน้ำแข็งนะครับผมอ่าพองก็คือด้วยนั่นเองนะครับเหมือนภาษาเขมรเราพูดกันทุกวันนะครับว่าខ្ញុំទៅផងអញទៅផងគ្រូទៅផងសិស្សសាលាទៅផងនាយកទៅផងคือลักษณะนี้คือพองแปลว่าด้วยนะครับจะมีคำที่เป็นลักษณะคล้ายกันนะครับอ่ามาดูตึกกอกใหม่นะครับตึก กอก ตึก กอกนะครับตึกกอกครับที่สไลด์ต่อไปนะครับนารีก็จะตอบว่าឆ្ងាញ់ណាស់ ชงัยนะ ชงัยนะหมายถึงอร่อยมากนะครับอร่อยมากนะครับเรามาดูชงัย นารีชงัยนะ นารีชงัยนะหมายถึงอร่อยมากนะครับหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้แล้วเกี่ยวกับการอ่านออกเสียงนะครับในส่วนตรงนี้มันอาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนหรือในการทบทวนความรู้นะครับในส่วนตรงนี้ก็คือหลังจากที่ครูจบการนำเสนอไปนะครับนักเรียนสามารถที่จะเปิดวิดีโอดูอีกรอบก็ได้นะครับหรือดูหลายๆรอบก็ได้ โดยให้คุณครูปลายทางเนี่ยนะครับเป็นคนที่ คอยช่วยเหลือเด็กๆนะครับก็คือช่วยที่จะพาเด็กๆออกเสียงตามผมได้นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับผมก็จะ ขอให้คุณครูปลายทางเนี่ยจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนตัวเองตามอัธยาศัยได้เลยครับถ้าเกิดสงสัยอย่างใดก็สามารถเปิดมาดูคลิปได้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการนำเสนอเกี่ยวข้องกับ บรรยากาศในภัตตาคารหรือในร้านอาหารสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบ การบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ